แกแกเมาอยู่เมาตับ
เราตัด
ตับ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 
เลิฟไอ้เลิฟเจออะไรบ่นแต่เรื่องรถกู
โอ้ยเลิฟนี่เลิฟนี่แม่งไม่ต้องเผาผีเลยดีกว่าตายไปไม่เผาอ่ะไอ้เลิฟอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ครั้งแรกก็ที่ไปไป
ได้เห็นได้เห็นด้วยกูมาตรงเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวพี่เขารู้หมดแล้วเดี๋ยวผมบอกหมดเลย
ตอนนั้นกูไม่เรียกมึงละ
ไม่รู้อ่ะถ้ากูเจอมึงอยู่ตรงนั้นกูเดินผ่านอ่ะ มึงกูไม่รู้จักกันกูไม่ทักอ่ะ
ไม่เรียกเลยฮะ
ไม่รู้เลยกูไม่ทักอ่ะ
สมมติเดินมาพี่
ไม่ต้องมาเรียกกูนะ
พี่เจพอดีเดินผ่านไปเลย
เออ ใครวะใครวะอะไรเงี้ย
ผมผมไปกับพี่จูครั้งแรกก็ที่เจอพี่นั่นแหละ
ไม่รู้ลูกพี่เก่งเขาไม่รู้หรอกไม่รู้เรื่องหรอก
เออ ไม่รู้ไม่รู้จัก
ไม่มี ไม่มี
อยู่
เฮ้ยไม่มีไม่เกี่ยว
อยู่ไป
นายเขา
ไม่เกี่ยวคนคนละคนละไกด์คนละกลุ่ม
เฮ้ย น่าสนใจนะลุงตรงเนี้ยเห็นโยนกันไปโยนกันมา
โอ้แม่ง
แต่ต้องมีอะไรลึกซึ้งแน่ๆเลย
แม่ง เผือกเผือก
แสดงว่าเขาต้องมีอะไรดีอ่ะ
เผือกร้อนยัดไส้คาราเมล
ไปปะไปปะไปปะที่นึงในทองผาภูมิโอ้โห
มี ไอ้โต้งทำหน้าไม่ถูกเลยมึงไม่ทักมาเลยวะแกครับสวัสดีครับอะไรเงี้ยสวัสดีสวัสดีครับ
อ๋ออาทิตย์ไออาทิตย์
ยกไม่ขึ้น
อาทิตย์นั้นแกไปปีเต็งใช่ไหม
เออ
ที่ไปเจอกับพี่
ไอสัตว์แม่งแทบตายไอ้ขนาดว่าไอ้เจ๊หน่อยยังบอกว่า พวกที่เดินอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยคือประมาณสิบกว่าโลเนี่ยนะ แล้วทางออฟโรดมันเที่ยวทางนี้ทางหินเงี้ย
ก็เดิน
แล้วไปถึงน้ำตกเตี้ยๆเลยคือกูเป็นคนมาบอกเองว่าน้ำตกปีเต็งแบบโอ้
น้ำตก น้ำตกประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ย
คนไม่เคยไปหายากอะไรเงี้ย กูไม่อยากไปหรอกเพราะกูไปไปแล้วไง
เฮ้ยพี่โทษนะรถขึ้นเดี๋ยวผมไปตบให้ ขึ้นที่แก้มพี่
จบได้ ให้ข่าวว่าลูกลูกทีมบ่นที่หายเลย
ก็เจ้าหน้าที่ห้าคนอ่ะเหนื่อยที่หมายเลย
มันไม่มีอะไร เหนื่อยเฮี้ยๆเลยเดินยับเลยอ่ะคือมันไม่สวยด้วยนะเป็นทางที่เป็นทางที่แบบว่า
มันก็น่าจะเหนื่อยแหละ ฟอร์มไม่สวยฟอร์มน้ำตกไม่สวยนี่
ฟอร์มแม่งแบบแม่ง แรงเลวร้ายอ่ะเป็นทางที่ออฟโรดเล่นกันนะไม่มีอะไรมีมีแต่ผนังกั้นดินที่มันถล่มถล่มอ่ะแล้วต้นไม้รากโผล่ๆอ่ะ
พี่ไอผมไอผมไม่ใส่เนี่ยเรียบร้อยอัดได้หมดแล้วเนี่ย
สวยไหม
ลากวาง
ทั้งภาพทั้งเสียงนี่
กูออกแล้ว
ออกมาจากคลิปแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
กูออกแล้ว
เดี๋ยวเขาพี่เขาใส่เสียงเข้าไปเสียงดนตรีเข้าไป
ใส่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เนี่ยหมดแล้วอยู่ในนี้หมดแล้ว
แต่หมดเลยไม่รู้
เสียงดนตรีเข้าไป